เอ๊ะเอาเร็วอีก9ไลค์เว้ยไปเร็วเร็ว99ไลค์เร็วเร็วเร็วอีก8ไลค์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 8รวยเฮ้ยประมาณมากูเติมมาเป็นพัน seed อยู่นะเพราะส่งให้ไข่นุ้ยไป400กว่า seed นะเฮ้ยมันรีตัวค่ารีทองกี่บาทวะค่ารีทองอ่ะพอปะเออตัวทองมาแล้วเนี่ยอุ้ยไป กูขอนะเพื่อน กูขอทีเดียวได้เลยนะ เตรียมท่าดีใจ แดง ทองเปลี่ยน มาทุกคนคิดว่าของที่เรามีได้กี่ยิ้มครับถ้าสมมติคลิปนี้ผมได้ทองนะเดี๋ยวกู stream แบบมึงแบบยาวๆเลย stream แม่งทั้งอาทิตย์ไอ้เหี้ยพูดแค่นี้แหละไอ้นี้ไม่ต้องหวังครับใบขาวกูไม่หวังเลยกูไปเลยแล้วกันนะเสียเวลานะโอกาสแม่งจะออกแม่งโคตรลิบหลี่อ่ะ โอกาสออกพระจันทร์แม่งลิบหลี่ไอ้ใบเหี้ยครับผมเนี่ยไอ้ใบส้นตีนเนี่ยออกพระจันทร์แดง โอกาสเท่าจิ๋มมดอ่ะมึงเอากล้องจุลทรรศน์มาส่องอ่ะดูเย็บแม่เลดแม่งอ่ะไอ้เนี่ย มึงต้องเอากล้องจุลทรรศน์มาส่องอ่ะไอ้เหี้ยของจริงเราคือสีลุ้งเว้ย ใครยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์หน่อยนะครับเผื่อวันนี้เราได้ผสมนะผมน่าจะได้ผสมทองอยู่นะถ้าได้แบบได้ตัวแดงมาต้องได้ตัวแดงก่อน มายิ้ม ยิ้มหน่อยเพื่อนแต่รอบก่อน stream ครั้งที่แล้วแม่งยิ้มบ่อยมากนะยิ้มแม่งยิ้มไม่พักเลยยิ้มแม่งยิ้มอยู่นั่นแหละ ยิ้มแบบเด็กมันมีใจอะ ทองต้องมาอย่าไปหวังทองนะครับทุกอาทิตย์เราจะมาเจอกันวันนี้ บอกแล้ว เด็กมันมีใจเพื่อนๆ เอ้า ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับตัวใหม่ซะด้วยเด็กมันมีใจเติมหลักหมื่นหลักแสนตอนนี้เติมประมาณ 24K น่าจะได้ 24K นะครับ ไอ้สัส นี่ขอยิ้มหนึ่งแล้วกันขอยิ้มหนึ่งแล้วกันเมื่อกี้ทั้งหมดกี่โลนะครับ เมื่อกี้เรามี77ใช่ไหม77เนี่ย เอ๊ะดูดิดูดิแอคนี่พลังกูเพิ่ม โว้ย แม่งไม่ยิ้มเลยเหยียบแต่พญานาคละโชว์ระบบเอิร์นหน่อยเดี๋ยวเปิดให้ดู กูเข้าวีมิกยังไม่เป็นเลยเฮียตอนเนี้ยกูยังถามอยู่เลยเฮ้ยมีใครมีวีมิกขายกูบ้าง อ่ะ25 โลเนี่ย ขอยิ้มสัก4 ครั้งพออ่ะกูขอไม่ได้เยอะ4 ครั้งอ่ะขอยิ้ม4ยิ้มกูขอ4ยิ้มนัดยิ้มหน่อย มึงนัดยิ้มหน่อยดิเฮ้ย เว้ย24 โลอ่ะขอ4ยิ้ม ทั้งหมด30ทั้งหมดมัน30กว่าโลไง32 โล36มันประมาณ30กว่าโลอ่ะขอ4ยิ้มเองได้มาแล้ว1อ่ะขออีก3อ่ะ อิวอีสัตว์ ไม่ก็แค่ให้คนมีใครอยากขายวีมิกก็มาขายกูแค่นั้นแหละกูจะไปซื้อของ จะไปรันตลาด ตอนนี้กูจะรันหน้าไอ้เหี้ยวาคิลี่ก่อนเนี่ยไอ้สัตว์แม่งนี่ไม่ยิ้มเลย มันทำอย่างนั้นได้เปล่า ใครยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์หน่อยนะครับใครสนใจก็ดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับ Legend of YMIR นี่ครับแม่งเอ้ยไม่ยิ้มเลย เริ่มร้อนแล้วนะ มันต้องแบบนี้ไอ้เหี้ย ดูไว้ไอ้สัตว์น้องๆมันต้องแบบนี้กลัวยิ้มยากก็ตบปากแม่งตบปากแม่งไอ้เหี้ยยิ้มยากไอ้สัตว์ มันบอกฟ้าล้วนคนดูครับ ฟ้าล้วนไอ้สัตว์ เหี้ยฟ้าล้วนจริงว่ะน้องฟ้าล้วนจริงว่ะแมนว่ะฟ้าล้วนจริงอ่ะนี่กูขอแดงสักตัวได้ป่ะผสมทอง กูขอแดงตัวนึง ทอง ไอ้แมนทองแล้วไอ้สัตว์ เย็ดแม่เป็นเอ้ยตัวที่นี่กูขาดอยู่ ตัวที่นี่ตัวท็อป PVP ไอ้สัตว์น้องแม่ปากหีเป็นไงกูบอกแล้วมาหนึ่งไอ้สัตว์กูได้หนึ่งแดงละกูยิ้มละ แล้วปล่อยให้มันยิ้มกูชิว รอดไปมึง <laughs> กูเปลี่ยนมาผสมกูมีตัวแดงอยู่แล้วกูจะตัวแดงมาทำควยเลย เฮีย ถ้าเมื่อกี้ฟ้าทองนะมึง เฮ้ยเด็กมันมีใจตียิ้มละอุ้ย มาดิ รอดูทองครับคุณชิปจัดไปครับวายแซดเดี๋ยวผมจัดให้ครับไป เด็กมันมาหลังๆอะดิ เด็กหลังๆมันสดกว่าเด็กล็อตแรกเด็กล็อตแรกช้ำหมดละอันนี้ล็อตสองอุ้ย นี่เฮียคนละเรื่องกันมั้ยเนี่ยคนละเรื่องเลยไอ้ชิบหายใครไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับไอ้เฮียเด็กล็อตแรกช้ำหมดแล้วเฮ้ยล็อตใหม่มา โอ้ล็อตใหม่ไม่มาครับคุณดูไปต่อเฮ้ยไม่ได้สนุกอย่างนี้หน่อยดิ ดูไอ้เฮียไม่ยิ้มจะแม่ไม่เอาแม่งแล้วกูข้ามสคริปต์แม่งเลย เฮ้ยกูขอแย้มอีกหน้าเฮีย เออ แม่มึงใจร้ายเกินไอ้เฮียหนึ่งทองหนึ่งแดงห้า หนึ่งทองหนึ่งแดงห้าห้าฟ้าฟ้าสีทองเป็นไงกูไม่เห็นกูเห็นแต่สีฟ้าเนี่ย <laughs> เต็มที่กูเปิดได้แต่สีแดงนะเฮ้ยได้ตัวใหม่แล้วครับเรามาดูตัวนี้ดีกว่า ว่าเราจะเป็นยังไงกันนะครับผมตอนนี้เนี่ยตัวผสมเนี่ยผมมีแดงอยู่สองนั่นหมายความว่าถ้าผมผสมได้แดงหนึ่งสักหนึ่งตัวเราได้ซัดเลยแค่นั้นแหละไม่ขออะไรมากเอาเขียวมาเยอะๆก่อนได้ไหม มา30กูขอฟ้าเยอะๆเฮ้ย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 ฟ้าอีกฟ้าอีกไอสัตว์ไอสัตว์ไอโอ้แต่ว่าได้ฟ้าไม่ซ้ำแม่งเติบโตเลยดูดิพลังกูพุ่งพ่าน อีกสักตัว โหให้น้อยเกินเพื่อนได้แค่ตัวเดียวเหรอสองตัว กูขอแดงตัวหนึ่ง แดงตัวเดียวกูขอแดงตัวเดียวกูจะไม่โวยวายเลยเดี๋ยวกูจะไปเอาทองแล้วไอ้สัตว์ จริงๆกูเฉยๆกูอยากให้คนดูได้ลุ้นน่ะ กูอยากให้คนดูได้ลุ้นเอากูอยากลุ้นเองก็ได้ <laughs> กูอยากลุ้นเองไอ้สัตว์โจ <laughs> กูอยากลุ้นเองกูขอแดง โอ้ยเอ้ยฟ้าสองเย็ดเป็ด หนังแตดไหว เอ็ดเอ็ดเอาเร็วอีก9ไลค์เว้ยไปเร็วเร็ว99ไลค์เร็วเร็วเร็วอีก8ไลค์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 8รวยเฮ้ยปามากูเติมมาเป็นพัน seed อยู่นะเพราะส่งให้ไข่นุ้ยไป400กว่า seed นะเฮ้ยมันรีตัวค่ารีทองกี่บาทวะค่ารีทองอ่ะพอปะเออตัวทองมาแล้วเนี่ยอุ้ยไป กูขอนะเพื่อน กูขอทีเดียวได้เลยนะ เตรียมท่าดีใจ แดง ทองเปลี่ยนสีก่อนไอ้สัตว์ เฮียโลกิหนังแตก คุยจบละ กูจบละ กูจบละเพื่อนเราจบแล้วเพื่อน เปลี่ยน ครั้งนี้พลาดไป กูไม่ลุ้นละเออเอามาเอาหมดอะ มียังเนี่ย ไอ้ที่นี้เรามียังมาดูไงวะ มาดู ไอ้หัวโป่งนี้เรามียัง มันดูไงวะ เรามีแล้วใช่ป่ะถ้าไม่มีมันต้องขึ้นนิวมันนิวไอ้เหี้ยมันจะแดกกูอีก600ไอ้สัตว์ เออเอาเลยเอาเลยเหี้ยไม่เอาแล้วเหี้ยงอนเลยสัตว์งั้นเดี๋ยวทีมนี้ผมฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับหวังว่าทุกคนจะสนุกสนานกันนะครับกับ Legend of YMIR นะครับสำหรับที่ผมมาเล่นนะก็ไงเดี๋ยววันนี้ก็น่าจะฝากไว้เท่านี้ครับใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นก็ดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์อยู่ใต้ description นะครับได้ทั้งมือถือแล้วก็ PC กันเลยนะครับแล้วเราอยู่เซิร์ฟ Daddy Kim นะครับผมนะ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปละ